โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย นะ 6 ปีทั้งทีก็นะผมก็ได้มาแล้วครับผม MUI Goku แล้ววันนี้จะมาทำการทำคลิปโชว์กันนะครับ เป็นตัวละครอย่าง MUI Goku ตัวใหม่นั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวกาชานะครับ เป็นตัวละครตัวแจกฟรีนั่นเองนะครับนะถูกแล้วล่ะไอ้พวกเวนนะนี่มาแล้ว MUI Goku ถือ Dragonball นะครับ art สวยมากบอกเลยว่า art มันดูเท่และมันดูหล่อมากเลยนะฮะเป็นตัวละครแจกฟรีของช่วง 6 ปีนะครับนะแจกแบบเข้าเกมปุ๊บแจกเลยนะครับ 6 ตัวได้ก็ปลดเส้นทางครบ แต่ว่า SA เนี่ยต้องรอทำ mission ก่อนตรงนี้ แต่ผมยัดปู่นะเว้ย <laughs> ยัดปู่เลยไม่รู้ว่ายัดทำไมเหมือนกัน แต่ว่ายัดไปแล้วก็ห้ามไม่ได้แล้วยัดไปแล้วอ่ะ <laughs> นะเป็นตัวละครสีแดง super class นะครับ เดี๋ยวขอทำการแปล skill ก่อนเลยละกันตรงนี้นะฮะก็ เป็นตัวละครที่นำให้กับแขกของจักรวาล 7 นะครับ จักรวาล 7 เนี่ย บวกคีบวก 3 แล้วก็ buff HP ATK Defense 66% นะครับ ตัวนี้คือเล่นกับเรื่องของเลข 6 ไว้ก่อนนะ คือเลข 6 มีคือใส่ ไม่ใส่ไม่ใช่ตัวนี้ ต้องใส่เลข 6 ไว้ก่อนในแต่ละอย่างของ skill ของมันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น passive skill นะ stat ATK Defense ดู stat ดิครับ stat HP 9666 ATK 9906 Defense 6926 คือ 6 หมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือถ้าเราไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มเนี่ย เวลามันอัพเวลให้มันเต็มเนี่ย รู้สึกว่า ATK มันจะ stat อยู่ที่ว่ามาสัก 6,666 เลยมั้ง คือเลข 6 แบบ 4 ตัวเลยอะคือ quad six เลย <laughs> quad six คืออะไรวะ quadra six เรียกว่าไง four four six number six four ไอ้เหี้ยกูอังกฤษคือเลข 6 4 ตัวนั่นแหละนะครับแม่งเป็นอะไรที่แบบเท่มากนะ แต่ว่าอย่างที่รู้กันว่าตัวละครแจกฟรีตามปีเนี่ยstat ATK อะไรเงี้ยมันน้อยอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันมันจะน้อยมากๆนะครับ ถ้าแบบว่าทำ100%ก็คือยังน้อยอยู่ดีตรงนี้นะฮะนั่นแหละนะก็ผู้นำนำให้กับแขกจักรวาล7นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเอฟเฟกต์ไม้ตายเอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับเป็นการโจมตีแบบ Supreme Damage แล้วก็เป็นการ Raising Defense ก็คือการเพิ่ม Defense 6 turn นั่นเอง ก็สามารถถึกได้ สามารถ stack Defense ได้เป็นเวลา 6 turn นะครับมา Passive นะฮะ Passive ของ Goku ตัวนี้นะครับ เปิดมาเนี่ย มี buff ATK Defense 66%ตั้งต้น อันนี้คือตั้งต้นมาถาวรนะครับ แล้วก็ ภายใน 6 turn แรกของ Goku ตัวเนี้ยนะ ภายใน 6 turn แรกก็คือมันจะโผล่มา 3 turn 3 ครั้ง ก็คือ 6 turn แรกของเกมนะครับ ก็คือ 3 turn มันโผล่มาแหละ มันจะโผล่มาแค่ 3 ครั้งนะครับ ภายใน 6 turn แรกนะครับ จะเป็นการ buff ATK เพิ่มอีก 66% นะครับ อันนี้คือ buff ที่2นะครับ buff ATK เพิ่ม 66%แล้วก็โอกาสในการหลบแบบ High Chance นะครับ ติดตัวมาให้เลย 6 turn แรก ถือว่าดีมากนะครับ หลบแบบ High Chance เนี่ยนะ คือ skill ในการหลบนี่คือเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ มันสามารถนำมาเล่นในด่านสั้นๆได้ เช่นด่าน EZA ก็เล่นได้ดี SBR ก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะคือมันช่วยได้เยอะมากตรงนี้นะครับ หลบแบบ High Chance ได้นะครับ 6 turn ตรงนี้ 6 turn แรกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นการ buff ATK นะครับ ทุกครั้งที่ทำการโจมตีเนี่ย จะเป็นการ buff ATK เพิ่ม 11% นะครับ ไม่ทำการโจมตีนะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากไม้ตายเล็กไม้ตายใหญ่ก็นับหมดเลยตรงนี้นะครับ ยิ่งตีเยอะยิ่งเก่งนะครับ ซึ่งมัน buff ATK สูงสุดเนี่ย จะตันที่ 66% นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือมีอยู่ 3 buff นะครับ buff ตั้งต้น buff 6 turn แรก แล้วก็ buff จากการ stack ATK จาก passive ก็คือยิ่งตีเยอะยิ่งเก่งนะ มันจะเป็นการโจมตี 1 ครั้งต่อ ATK 11% นะครับ ก็คือตีครบ 6 รอบอ่ะ จะได้ buff เต็มที่ก็คือ 66% นะ สรุปก็คือหมายความว่า Goku ตัวฟรีตัวนี้นะครับนะ 6 turn แรกจะสามารถหลบได้ แล้วก็มี buff ATK buff มาให้ติดตัวมาให้เพิ่มอีก 66% นะครับ แล้วก็ยิ่งตีเบิ้ลเยอะยิ่งเก่ง ยิ่งตีเยอะยิ่งตีแรงนะครับ ตรง stack ATK passive นี่คือยิ่งตีครบ 6 รอบได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ คือให้ดีก็คือต้องตีให้มันครบภายในแค่ 6 turn แรกนะครับ ก็คือ 3 turn ที่มันโผล่ออกมาในเกมนะครับ เพราะว่า 6 turn แรกที่มันนับนี่คือมันนับรวมทุก turn เลยของเกมนะครับ ก็หลักๆก็คือมันจะนับแบบ มันก็โผล่มาแค่ 3 ครั้งอ่ะ อันนี้คือ passive ของ buff อันที่2นะครับ ไม่งงนะ <laughs> ก็คือถ้าอยากให้มันเก่งสุดๆเลยก็คือต้องตีเบิ้ลทุกครั้ง ภายใน 3 ครั้งที่มันโผล่ออกมา ต้องตีเบิ้ลทุกครั้งนะครับ ต้องตีเบิ้ลทุกครั้งนะ เบิ้ลธรรมดาก็ได้ เบิ้ลไม้ตายก็ได้นะ ถ้าติดทุกครั้งอ่ะ มันจะเก่งตอน turn ที่ 6 มันจะเก่งมากๆตรงนี้นะ มันยากว่ะ มันเก่งยากอ่ะ จริงๆนะแบบเก่งสูงสุดอ่ะมันทำยากมาก นั่นแหละ แต่หลักๆก็คือ 6 turn แรกมันจะเก่งมากนะครับ มี buff ATK พร้อม มี passive ในการหลบพร้อมดีมากๆตรงนี้นะเหมาะกับการเล่นใน SBR แล้วก็ EZA มากๆนะฮะ เผื่อใครขาด MUI ตัวตู้ตัวกาชา 6 ปีไงก็ใช้หานี่แหละมาเล่นแทนนะ เล่นแทนได้ไหมก็เล่นแทนได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เก่งกาจมากมายนะครับนั่นแหละ แต่ก็เดี๋ยวมาโชว์กันว่ามันจะเก่งแค่ไหนในการเล่นจริงของผมนะฮะ ก็เรื่องของการอัพเส้นทางนะ ผมก็แนะนำให้อัพเบิลนำตรงนี้นะครับจะดีสุดนะ แต่คิก็จำเป็นนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยตีไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้แรงถึงขั้น 2 ล้านอย่างเงี้ย เอาคิมาให้มันตีเจาะเกาะได้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ผมเลยอัพอย่างเงี้ย ผมเลยอัพเบิล12 กับคี14 เอาจริงมาสลับกันนะ ผมควรจะอัพเบิล14 แล้วก็คี12 มากกว่าตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ มันก็ถือว่าใกล้เคียงกันก็ดีแล้วตรงนี้นะครับ แต่เอาจริงคืออัพเบิลนำจะดีกว่าผมว่านะ นั่นแหละ แล้วแต่คน แล้วแต่คนตรงนี้แล้วแต่คนจริงนะ แต่ผมแนะนำให้อัพเบิลนำนะฮะ แล้วก็เผื่อคิ ห้อยคิมาหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยไปใส่ skill off เพิ่มเติมก็ได้ตรงนี้นะฮะผมนะส่วนพวก link skill ก็เป็นลิงก์ของพวกร่าง God นะมันจะคล้ายๆกับลิงก์ของ UI หัวดำมาแหละนะก็มีลิงก์ Godly Power อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลิงก์พลังขึ้นเต่าลิงก์ The First Awaken นะครับลิงก์ Over in the Fat ว่านไป ตรงนี้นะครับก็คือลิงก์กับเจ้า Goku UI ผมดำจะดีมากสุดแล้วนะฮะนะ ส่วน cat ก็อยู่ได้หลาย cat นะครับจักรวาล7จักรวาลนะครับ cat เพียวไซยาโกแฟมRealm of God ว่านไปตรงนี้นะครับจักรวาล7จักรวาลอะไรก็ว่านไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถือว่า เก่งแล้วก็อยู่ได้หลาย cat มันเก่งในแบบของมันเนี่ยมันเก่งของตัวฟรีแจกอะ่ะเป็นตัวฟรีแจกที่เก่งที่สุดแล้วมั้งผมว่าแบบแจกตามปีนะเก่งสุดแล้วในทุกตัวที่มันผ่านมา5ปีอ่ะอันนี้คือเก่งสุดแล้วนะครับมันหลบได้มันอะไรได้หลายอย่างมีลูกเล่นแพรวๆมากกว่าตรงนี้นะฮะโอเคงั้นมาดูกันนะครับว่า MUI Goku เนี่ยตัวฟรีเนี่ยมันจะเก่ง ได้สักแค่ไหนกันเชียวนะครับนะเดี๋ยวไปโชว์กันในคลิปนะฮะงั้นก็โอเคเตรียมตัวไปลุยได้ โอเคมาครับเล่นในทีมของ Realm of God นั่นเองนะครับนะจริงอยู่ได้หลายทีมนะทีมจักรวาลทีม Realm of God นะครับนะหลักๆคือทีมของพวกจักรวาลน่ะแหละแล้วก็ทีม Realm of God นะครับจะเหมาะมากสุดแล้วแล้วคราวนี้เปิดมานะครับ ลิงก์กับไคโอเคน Goku อยู่กลางที่สุดปะ ตรงกลางก็ลิงก์เท่ากันนี่หว่า ช่องหน้ามาแล้วกันนะครับนะเปิดมา defense เท่าไหร่กันเชียว defense 47,000ตรงนี้คือผู้นำ defense ของผมมันนำ defense น้อยแหละตรงของซามัสนะครับถ้าผู้นำของเป็นของบิลเนี่ยนะทั้ง2ตัวก็จะนำ defense ได้เยอะหน่อย จะขึ้นเป็นประมาณสัก 50,000 defense มั้งตอนเปิดบัน turn แรกนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่ามันสามารถ stack defense ได้ด้วย6 turn ทำการโจมตีไม่ตาย นะครับลิงก์ทำงานอยู่กี่ลิงก์ เกือบเต็มนะครับขาดแค่2ลิงก์มีลิงก์พลังขึ้นเต่านะครับลิงก์ Godly Power Tournament of Power แล้วก็ลิงก์ของอะไรวันนี้ Over in the Fat ใช่ไหมนี่ผมจำมาแล้ว <laughs> ผมไปจำมา <laughs> ผมจำได้นี่ลิงก์ Over in the Fat ใช่ไหมหรือเปล่า ใช่จำได้ นะแล้วก็พลังขึ้นเต่า ผมอ่านพวกภาษาอักษรฮิรากานะออกอยู่นะพอเข้าใจอยู่แต่พวกคันจิไม่ไหวนะคาตาคานะยังพอได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจำเอายังจำไหวยังจำได้อยู่นั่นแหละก็ลิงก์ทำงานอยู่4ลิงก์นะครับน่าจะเป็นตัวฟรีนะตัวฟรีมันจะมีลิงก์น้อยนะครับนะลิงก์นั่นกับตัวกาชา นี่ ตีครั้งแรก 840,000 นะครับอันนี้คือเปิดมาตีครั้งแรกนะแล้วเบิ้ลไม่เบิ้ลเสียดายมาก นะอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับถ้าหากว่ามันเบิ้ลเนี่ย มันจะยิ่งเก่งเร็วนะครับถ้าให้ดีคือควรจะเบิ้ลภายใน3ครั้งมันโผล่ออกมาจะดีมากจะได้เก่งเต็มที่ใน turn ที่6เลยนะแต่แบบนี้คือ turn ที่6จะไม่เก่งเต็มที่แล้วนะเพราะมันจะ stack ไม่ครบ นะต้องให้มันติดเบิ้ลน่ะติดเบิ้ลบ่อยๆยิ่งดีนะฮะ มาครับ turn นี้นะฮะนี่มี support มาเพิ่มด้วยแล้วก็ลิงก์กับเหมือนเดิมนะครับไคโอเคน Goku ก็รอบนี้คือตี stack ไปแล้ว1รอบใช่ไหมจากการโจมตีไม้ตายเมื่อกี้ไป1รอบ ก็จะมี passive ในการตีแรงขึ้นอีก 11% ไปอีกตรงนี้นะครับแล้วก็ support ตรงเวทไคด้วยนะฮะน่าจะตีขึ้นหลักล้านล้าน ล้านหนึ่งล้านสองผมว่าถึงได้ไหมมันก็ถึงได้อยู่นะประมาณหลักล้านอ่ะถึงได้ล้านหนึ่ง หลบนะฮะเห็นไหมหลบได้ด้วยโคตรเก่ง1ล้านครับเกือบล้านหนึ่งนะ1,900,000นะ ตีเข้าไป critical นี่ไงเอาจริงคือมันเป็นตัวละครที่แบบว่า เป็นตัวฟรีที่ไม่แย่นะตีหลักล้านแล้วก็เวลาคีมันก็ถือว่าเข้าระดับหนึ่งนะตรงเนี้ย มันสามารถนำมาเล่นในด่านอีเวนต์ธรรมดาได้ด่านเก็บเหรียญเล่นได้เลยตรงนี้นะคือมันดีเลยอ่ะลองคิดสภาพคนเล่นใหม่นะครับคือเข้าเกมมาได้ตัวละครอย่างนี้เลยอ่ะแบบแจกฟรีมาให้เลยนะ <laughs> แล้วแม่งแบบหลบก็ได้ตีก็พอโอเคเป็น damage ที่แบบไม่ได้แย่มากนะครับเป็น damage ที่พอไหวนะ800,000 900,000 1 ล้านอย่างเงี้ยมันถือว่าโอเคนะครับแต่อันนี้คือยังตีแรงไม่สุดของมันนะ มันสามารถตีแรงได้มากกว่านี้ไปอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นะเสียดายที่มันแบบมันตีตายก่อนเมื่อกี้ไม่ได้เบิ้ลไม่ได้อะไรเลยนะ ผมก็ไม่ได้อัพเบิ้ลนำด้วย <laughs> จะติดไหมมันก็ต้องมาลุ้นที่ติดอีกทีนึงไงผมเลยบอกว่าแนะนำให้อัพเบิ้ลนำจะดีกว่าตรงนี้นะแต่คือถ้าไม่มีคีมันก็ไม่แรงอ่ะถูกไหมล่ะ มันก็แล้วแต่คนน่ะนะไม่คีก็ไม่แรงเพราะมันตีเบา แล้วก็ ไม่เบิ้ลมันก็เก่งไม่เร็วเพราะ <laughs> มันจะตีแค่รอบเธอละรอบแค่นั้นเองอ่ะมันก็แบบ นะก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะอัพอะไรนำมันก้ำกึ่งมันแล้วแต่คนที่ต้องอัพอ่ะจะอัพอะไรนำก็แล้วแต่คนไปแล้วกันตรงนี้นะฮะ แต่แน่นอนนะอัพแบบว่าให้มันใกล้เคียงกันดีสุดแล้วนะครับอัพเบิ้ลนำเล็กน้อยอัพคิตามเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ มาแล้วรอบนี้ครับผมลิงก์กับ Goku UI ผมดำ ก็จะมีลิงก์ทำงานอยู่เต็มที่เลยนะฮะเห็นไหมนี่ทำงานอยู่6ลิงก์นะครับก็จะเพิ่มเป็นลิงก์ของ The First Awaken กับลิงก์อะไรวะ The First Awaken กับอะไรเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะ นี่ The First Awaken Tournament of Power น่าจะเป็น The First Awaken กับ Saiya Warrior Race หรือเปล่าตรงนี้ นะครับผมไม่มั่นใจนะนั่นแหละนะครับก็ถือว่าลิงก์ทำงานอยู่เต็มที่แต่ support ไม่อยู่นะครับแล้วก็ได้ buff จากการ stack passive มา1รอบเป็น 22% นะเสียดายมันไม่ได้เบิ้ลไงมันเบิ้ลไม่ได้มันตายก่อนเมื่อกี้ Goku 4มันตายก่อนมาครับ damage น่าจะขึ้นมาสักหลักล้านหนึ่ง ล้านสองล้านสองเลย 1,200,000เลยนะฮะ นี่ไง critical ก็แรงเห็นไหมแรงมากนะฮะมันถือว่ามัน damage ที่แบบพึงพอใจได้ในด่านเก็บเหรียญธรรมดาถูกไหมล่ะ คือเล่นแบบตีบอสก็ได้ไปหลอดนึงอ่ะบอสเล่นหายไปหลอดนึงก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ คือตัวฟรีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละตรงเนี้ยแล้วมัน art มันเท่ได้ไง art มันสวยด้วยแล้วก็หลบได้ด้วยต่างหากนะสามารถนำมาเล่นใน SBR ได้นะครับในการหลบโอกาสในการหลบของมันเนี่ย High Chance เนี่ยก็ถือว่า ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งดวงครึ่งหนึ่งก็ยังดีกว่า Medium Chance ใช่ไหมHigh Chance เลยนะ High Chance นี่คือตัวหลบสมัยเก่านี่คือแบบ High Chance หายากมาก มีแค่พวกลูกอมที่เป็นตัวฟรีแบบ High Chance ในการหลบอะตัวกาชายังมีน้อยนะสมัยก่อนแบบ High Chance อะ แม่งเก่งมากนะฮะแต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็เป็นเรื่องของเวลานะครับยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งไอ้นั่นมันก็ยิ่งไปเร็วนะทุกอย่างก็ยิ่งไปเร็วมากกว่าเดิมกว่าแต่เก่านะฮะก็เดี๋ยวมาดู turn หน้านะครับ turn หน้าจะเป็น turn ที่6ป่ะหรือว่า turn ที่7โอเค turn หน้า turn ที่7แสดงว่าหมด passive แล้วตรงนี้ <laughs> มันหมดง่ายนะมันแค่เล่นไปแค่6 turn อ่ะ นะใน EZA อ่ะ passive ยังพอถึงจนจบเกมนะใน EZA ในอะไรอย่างเงี้ยใน SBR ด้วยแต่ในเกมยาวอย่างเช่นด่านยาวๆเนี่ยไม่น่าไหวเท่าไหร่ นะครับด่านเก็บเหรียญนี่ยังพอถึงยังพอจบได้ก่อน6 turn ไง ไอ้พวกด่านนกอีเวนต์เก็บเหรียญเนี่ยยังพอจบได้ก่อน6 turn อะไรเงี้ยนะมันจะจบประมาณ6 turn 7 turn ก็จบแล้วมั้งด่านอีเวนต์เก็บเหรียญนะครับตรงนี้นั่นแหละก็ถ้ากับว่าตรงเนี้ย Goku อ่ะ จะเสีย passive ตรง buff ของ6 turn แรกไปก็คือจะไม่สามารถหลบได้แล้วนะครับหลบไม่ได้แล้วก็ buff ATK ก็จะหายไปเนี่ยเสียดายมากเลย ก็แอบเสียดายนะครับก็เป็นการ downgrade ออกมานะครับทำให้มันแบบตีเบาขึ้นกว่าแต่เดิมนะครับนะเมื่อกี้คือจาก1,200,000ใช่ไหมก็จะตกลงมาเป็นประมาณ 900,000 ไม่ก็ล้านหนึ่งต้นๆถึงหรือเปล่า นะแต่อันนี้คือยัง อันนี้คือผมยัง stack ATK จาก passive ไม่ครบเลยนะที่มันยิ่งตีเยอะมันจะยิ่งตีแรง ยังตีไม่ครบ6ครั้งเลยนะ นี่เพิ่งครั้งที่3เองมั้งเนี่ย เพิ่งตีครั้งที่3เองมั้งครั้งที่3เป็นครั้งที่4เนี่ยเห็นไหมเบิ้ลและ เบิ้ลตอนนี้ก็คือไม่ได้ผลแล้วเพราะว่ามันในนั่น passive ไอ้2หมดไปแล้วอ่ะนะ แต่มันก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยว turn หน้านี่คือจะได้ถึงหรือเปล่า ไม่แน่คือผมว่า Goku แคลเคนอาจจะฆ่าได้ตายก่อนตรงเนี้ยนะ2.6 ล้านน่าจะตายก่อนจริง นะเดี๋ยวไปลองในพวกด่านอื่นแล้วกันนะแบบด่านที่มันยาวนิดหน่อยนึงก็ได้จะได้เห็นว่ามันยิ่งเล่นนานเนี่ยมันจะยิ่งเป็นยังไงถ้าผมเล่นใหม่แล้วมันเบิ้ลบ่อยนี่คือจะถือว่าเข้าทางคลิปเรามากเลยนะอยากเห็นว่ามันเวลามันเบิ้ลบ่อยๆเนี่ยเบิ้ลตั้งแต่3 turn แรกเนี่ย มันจะตีได้สูงสุดขนาดไหนไงอยากเห็นเหมือนกันนะแต่คงยากนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาลองในเล่นแบบด่าน ที่มันยาวกว่านี้นิดนึงแล้วกันตรงนี้นะครับนะ มา คราวนี้เปลี่ยนจากด่านกุยต้าสีเขียวเป็นด่านกุยต้าสีม่วงแทนมันก็ยาวขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าด่านมันยากขึ้นแค่นั้นแหละ นะครับมาก็เปิดมาเจอมันเลยก็ถือว่าดีนะเพราะ Goku นี่คือเป็นตัวละครที่แบบว่าต้องเปิด turn มาแรกแล้วมันเจอเลยอ่ะถึงจะดีนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นตัวละครที่เน้นในการโจมตี stack ตั้งแต่เริ่ม turn เลยอ่ะตั้งแต่ turn แรกมันโผล่มาเลยนะครับนะคือแบบต้องเปิดเกมมามันโผล่ turn แรกเลยนะถ้าเปิดเกมมาแล้วมันเป็นโผล่ turn 2 turn 3นี่คือแย่แล้วเพราะว่ามัน stack ช้าแล้ว passive ตรง6 turn แรกมันจะหายไปเร็วกว่า ก่อนที่จะได้ stack ให้มันครบไงเข้าใจไหมนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> ไม่รู้จะงงหรือเปล่านะฮะโอเค ก็ defense 43,000 เพราะว่าผู้นำทีมเราน้อย ผู้นำทีมของเราเป็นซามัสนะครับมันนำ defense น้อยตรงนี้นะฮะโอเคมา ก็ภาวนานะอย่าให้มันติดเบิ้ล สักครั้งนะแบบติดเบิ้ลเร็วๆอ่ะบ่อยๆเลย เบิ้ลธรรมดาก็ได้ติดให้หน่อยนะหลบ ไหมไม่หลบโอ้โห โดนเตะ2มือเลยเหรอวะเจ็บใช้ได้ มาครับ800,000หลอกแรก critical แล้วเบิ้ลโอเคเจ๋ง นี่เบิ้ล1รอบแล้ว กลายเป็น buff attack 22% ตรงนี้นะครับนะถือว่าดีถือว่าดีนะฮะดีมากดีมากดีมาก มาฮะรอบนี้นะครับ รอบนี้คือ buff 22% จาก passive ใช่ไหม ก็ถ้าโจมตีหลังจากนี้ก็จะกลายเป็น buff ATK 33% แต่ว่าถ้าเกิดมันติดเบิ้ลเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 44% นะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะตายก่อนได้โจมตีเบิ้ลไม่ตายนะตรงเนี้ย1 ล้านนะฮะถือว่าแรงขึ้นมา เฮ้ย critical นั่นไงแม่งแล้วมันคิง่ายด้วยมันคิรู้สึกมันคิบ่อยเนาะ ไม่คิได้ไหมจะได้ไม่ตายเมื่อกี้แม่งอดเบิ้ลเลยเบิ้ลไม่ได้เพราะแม่งฆ่าให้ตายก่อน เฮ้ยไม่เป็นไรนะฮะ มาฮะรอบนี้นะครับผมนะลิงก์กับ UI หัวดำและมาก็ลิงก์ทำงานอยู่เต็มที่ นะครับก็ อันนี้คือเป็นการ buff จาก passive มา 33% นะครับอันนี้ turn ที่5แล้วนะ turn ที่5ถ้ามันติดเบิ้ลได้จะดีมากๆเลยนะครับนะมา damage ก็คือ 1,300,000 นะครับ 1,350,000 แรง ถือว่าแรงเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลโอ้เสียดายจังเลย <laughs> คือตรง6 turn แรกอ่ะมันจะตีทำนองนี้แหละจะตีขึ้นประมาณสักหลัก 900,000 ตั้งแต่เริ่ม turn นะตอนเริ่ม turn มันจะตีประมาณ 900,000 นะครับไม่ถึงล้านเท่าไหร่จะตีเริ่มที่ประมาณ 900,000 ถ้ามี support ยืนคู่ตั้งแต่ turn แรกก็ตีมาหลักล้าน นะครับแต่พอจบหลังจาก6 turn ไปแล้วเนี่ยเริ่ม turn ที่7เนี่ยก็จะตีขึ้นมาประมาณแบบตีลงมาเบากว่าเดิม เบามาก็ถือว่าเท่าทุนตอนช่วง turn แรกๆอ่ะมันเป็นการทดแทนกันไปอ่ะทดแทน damage กันไปตรงเนี้ยนะมันก็แบบ จะดีขึ้นก็ดีไม่สุดเท่าไหร่มันจะดีสุดแค่6 turn แรกแค่นั้นเอง <laughs> มา turn ที่7ก็หมด passive ไปแล้วนะครับหลบไม่ได้แล้วก็ตีเบาลง นะแต่อยากรู้ว่าเวลามัน stack ATK จาก passive เต็มเนี่ย มันจะตีขนาดไหนวะก็อยากรู้เหมือนกันนะ ก็คงประมาณสักหลักล้านอ่ะ อันนี้ผมตีมากี่รอบแล้ววะ น่าจะรอบที่5ป่ะ ไม่5ก็4เลยนะ น่าจะ5รอบที่5แล้ว ตีรอบที่5โอเค ตีหลักล้าน นะครับนะ แล้วก็ถ้าเบิ้ลอีกก็กลายเป็น1.2 ล้านน่าจะตีมา1.2 ล้านนะ ผมว่านะ1.2 ล้าน damage คือ damage หลังจากจบ6 turn แรกไปแล้วนะครับ เริ่ม turn ที่7นี่คือจะตีประมาณ1.2 ล้านได้ ถ้าเรา stack จาก passive เต็มที่แล้วอะ1.2 ล้าน 3 ล้าน 3ประมาณเนี้ยนะโอเคไหมมันก็โอเคนะ แต่คือความเก่งของมันอย่างที่บอกไปว่าความเก่งของมันอะ มันอยู่ในแค่6 turn แรกนะครับ พอหมด6 turn ก็คือจะไร้ประโยชน์ไปเลย ตรงนี้ <laughs> มันจะไม่ได้มีความหมายอะไรก็ต่อการเล่นในด่านมากอะ สรุปนะครับมันก็คือเป็นตัวละครที่เก่ง6 turn แรกนะครับ แล้วก็เรื่องของ defense เนี่ย ช่วงเปิด turn มาเนี่ยมันจะไม่ได้ถึกมากนะ ต้องพึ่งอาศัยการหลบไปก่อนนะครับ แต่พอช่วงหลังนี่คือจะมี defense มาคอยแทงได้ระดับหนึ่งนะ อาจจะขึ้นประมาณ 80,000 90,000 นะครับตรงนี้นะ ถึงอยู่ไหม หรือว่าไม่ถึงประมาณ 70,000 80,000 ได้ ถึงแสนไหมไม่แน่ใจนะ อาจจะถึงแสนได้เหมือนกัน ถ้าเรายังไง <laughs> ถ้าเรา stack defense ได้บ่อย มีการตีเบิ้ลไม้ตายบ่อยอ่ะ น่าจะถึงแสนได้ตรงนี้นะครับ แต่มันควรจะพึ่งดวงเกินไปตรงเนี้ยนะฮะ แล้วก็เรื่องของ damage ก็ damage เนี่ย มันแรงในแบบที่แบบเป็นตัวละครฟรีร่าง UR มันถือว่าแรงมากเลยนะ ตีล้าน up ล้าน up ล้าน up ทุกรอบมันก็ถือว่าแรงนะ จะบอกทุกรอบก็ไม่ใช่เพราะว่าเริ่มต้นมามันจะตีไม่ถึงล้านนะ มันต้อง stack ATK ไปก่อนเว้ยถึงจะถึงล้านนะตีสักรอบนึงถึงล้านแน่นอนนะตีสักรอบสองรอบก็ถึงล้านแล้วตรงนี้ มันก็พอแบบถือว่าโอเคอ่ะมันก็ถึงขั้นแบบชูนิ้วโป้งให้อ่ะเออก็เยี่ยมอ่ะ nice อ่ะ <laughs> nice นะพอไหวอยู่นะครับนะ ดับเบิลอีกแล้วธรรมดา นะครับนะ คือมัน damage ไม่ได้แรงมากนะฮะ มันต้องคิถึงจะแรงนะเอาจริงก็ไม่ได้แรงมากถึงขั้นแบบเลือดบอสหายวูบนะ มันแบบ เป็นการโจมตีตัดตอดไปอะตีคีก็เข้าประมาณหลอดหนึ่งหลอดครึ่งอะไรเงี้ย ถือว่าเข้าได้แรงในด่านปกตินะ ก็คือหมายถึงด่านเก็บเหรียญนี่แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นด่านพวกด่านยาวๆอย่าง Legend Goku เนี่ยไม่น่าไหวเลย ไม่น่าได้เท่าไหร่ นะฮะ มันเหมาะกับการเล่นด่านอย่างนี้มากกว่า ผมว่า นะ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากแหละประมาณนี้ ถามว่าเก่งไหมนะ ผมว่ามันก็เก่งของมันอยู่นะ ให้คะแนนสักอยู่ที่สำหรับผมนะ ผมให้คะแนนสัก7เต็ม10นะครับ7เต็ม10เออ7เต็ม10แล้วกันตรงนี้นะ หลบได้ก็ถือว่าเทพแล้วแหละตรงเนี้ยนะฮะ งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นคลิปเปิดกาชา 6 ปีนั่นเองนะครับ มีเพชรดองมาเยอะมากๆ เพราะว่าเกมแม่งแจกเพชรแบบบ่อยมากช่วงนี้ นะแจกเพชรรัวๆแล้วมันแจกหนักแจกเร็วมากเลยตรงนี้นะครับ ก็แหละนะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันถ้าใครยังไม่ติดตามนะครับผมนะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ วู้